ชายคนนี้เป็นชายที่สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เขานั้นต้องการมาครอบครอง ด้วยมันสมองของเขาที่เรียกว่าคืออัจฉริยะทำให้งานวิจัยของเขานั้นก็ต่างสร้าง Impact ต่อโลกมาแล้วอย่างมากมาย และเขานั้นก็ยังเป็นผู้ที่แบกรับคำสาปแห่งสายรุ้งที่ไม่มีใครต้องการอีกด้วย ถึงแม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะกลายเป็นเด็กทารกก็ตาม แต่ความสามารถในการประดิษฐ์ของเขานั้นก็ไม่เคยด้อยลงไปแม้แต่นิดเดียว การเดินทางของเขานั้นมีไว้เพื่อจุดประสงค์ในการปลดคำสาปวันนี้พวกเราทางทีมของ Anidex เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์สติเฟือง ผู้ที่ได้ชื่อว่าฉลาดที่สุดในโลก อย่างตัวของเวลเด้หนึ่งในอันโกเบเลโนกันครับ
素晴らしい。雷の守護者は実に驚きだ。
ถ้าเพื่อนๆกำลังหงุดหงิดอยู่กับโฆษณา YouTube อยู่ หรืออยากจะปิดจอขณะเล่นเพลงเล่นวิดีโอไปด้วย ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นรู้จักกับ YouTube Premium จาก NF Theater ที่จะให้เพื่อนๆนั้นจ่ายเพียงแค่ หกสิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ YouTube Premium ได้แล้ว แถมยังสามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์เลยครับ ใช้งานอีเมลของตัวเองได้เลย ต่ออายุกับเมลเดิมได้ตลอด ประวัติการรับชมไม่หาย แถมยังได้ YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปใช้ด้วย มีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาแล้วก็โดนลอยแพการันตีนะครับด้วยผู้ใช้งานมาแล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น Account แถมด้วยรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกว่า ห้าพัน คอมเมนต์ ทีนี้ไม่ว่าจะขับรถทำงานเล่นเกมเนี่ย ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจกันแล้วนะครับ ด้วยบริการของ NF Theater ที่เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงบริเวณมุมซ้ายนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่ใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้งอีกด้วย ใครกำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้มีตัวตนอยู่จริง เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าตัวของเวลเด้นั้นมีบทบาทอะไรกันบ้าง เราก็คงจะต้องขอพาเพื่อนๆนั้นไปดูที่ไปที่มาของชายคนนี้กันก่อนครับ ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ แล้ว ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้มีการเล่าถึงประวัติของตัวเองกันสักเท่าไหร่ มีแต่เพียงข้อมูลว่าเดิมทีเขาคือนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจที่สุดอีกคนหนึ่งแห่งยุคเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรืองานวิจัยแนวหน้าต่างๆของยุคก็จะมีเวลเด้นี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด นั่นเลยทำให้ความสามารถนี้ของเขาไปเข้าตาตัวของเชคเกอร์เฟสและทำให้เวลเด้ได้รับคำสาปแห่งสายรุ้งจนกลายมาเป็นอันโกเบเลโนแห่งอัศนีไปในที่สุด โดยหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าเวลเด้นั้นจะไม่ได้สนใจเรื่องของอันโกเบเลโนคนอื่นๆเลยสักเท่าไหร่ และเลือกที่จะหันหน้าไปทำงานวิจัยของเขา เพื่อคิดค้นและหาทางปลดคำสาปของตัวเองให้ได้นั่นเองครับ ที่นี้เรามาดูข้อมูลคร่าวๆของตัวเวลเด้กันบ้างครับ แน่นอนว่าชื่อของเขานั้นก็คือเวลเด้โดยเขานั้นเกิดวันที่ สอง พฤษภาคม จัดอยู่ในราศีเมษซึ่งมีอายุในร่างอันโกเบเลโนเพียงแค่ สอง ขวบเหมือนกับคนอื่นๆ ค่อนข้างชัดเจนแหละครับว่าเพศของเขานั้นคือเพศชาย โดยจะมีส่วนสูงในร่างนี้อยู่แค่ สี่สิบเซนติเมตรและมีน้ำหนักอยู่เพียง สามจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้น สีผมของเวลเด จะออกไปแนวทางสีเขียวแก่ ส่วนในตาของเขานั้นก็จะเป็นนัยน์ตาสีดำ อีกทั้งเขานั้นก็มักจะสวมแว่นตาทรงกลมขนาดใหญ่ รวมไปถึงเสื้อกาวอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยครับ นอกจากนั้นเวลเด้ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงประจำตัวเป็นจระเข้ที่ตัวของมันนั้นมีชื่อว่าเกรแมนอีกด้วย โดยรวมแล้วตัวของเวลเด้นั้นไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายนักนอกจากงานวิจัยของเขา หากมีเป้าหมายที่เขาต้องการแล้วก็ไม่ว่าวิธีไหนก็ตามเวลเด้นั้นก็มักจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา หรือให้ได้ผลลัพธ์ของงานวิจัยที่สูงที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่เขาทำไปก็เพื่องานวิจัยของเขานั่นแหละครับ โดยปกติเวลเด้นั้นจะเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติสักเท่าไหร่ แต่ภายหลังจากที่เขานั้นถูกทำให้กลายเป็นทารกแล้ว ตัวของเวลเด้ก็ได้เริ่มยอมรับปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาตินี้ขึ้นมาบ้าง แต่ถึงแบบนั้นเองแล้ว ตัวของเวลเด้ก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำงานวิจัยของเขาต่อไปอยู่ดีครับ จนบางทีเขานั้นก็ได้ถูกเรียกด้วยฉายาว่าดาวินชีที่กลับมาเกิดใหม่ หรือแม้กระทั่งอันโกบเลโนที่ฉลาดที่สุดเลยล่ะครับ และนี่นั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดของเวลเด้ที่เรานั้นพาเพื่อนๆนั้นไปรู้จักก่อนที่จะไปดูบทบาทของเขากันครับ ในส่วนบทบาทของเวลเด้นั่นเอง ตัวของเวลเด้นั้นจะปรากฏตัวออกมาจริงๆ ครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กันเลยล่ะครับ ส่วนมังงะเขานั้นจะออกมาในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ถึงแบบนั้นเองแล้วเวลเด้ก็ได้มีการพูดถึงด้วยตัวของรีบอร์นตั้งแต่ในอนิเมะตอนที่ สามสิบเก้า แล้ว โดยตัวของเวลเด้นั้นได้ส่งนักลอบสังหารมหาสึนะสองคน เพื่อจะทำการกำจัดตัวของวองโกเล่รุ่นที่ สิบ อย่างสึนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้แหละครับว่าทำไปทำไมอะนะ แถมนักฆ่าสองคนนั้นยังสวมชุดพรางตัวที่ประดิษฐ์โดยตัวของเวลเด้อีกด้วยทำเอาตัวของพวกสึนะนั้นเกือบจะแย่กันไปเลยทีเดียวล่ะครับ
よくもやってくれたな。
โดยหลังจากนั้นตัวของเวลเด้จะได้ถูกพูดถึงอีกครั้งในช่วงของศึกภาคโลกอนาคต โดยชะตากรรมของเวลเด้ก็เหมือนกับอันโกเบเลโนคนอื่นๆในยุคนั้น นั่นก็คือพวกเขานั้นได้เสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของเปียคุรัน ซึ่งเป้าหมายก็คือการรวบรวมจุกนมของอันโกเบเลโนซึ่งเป็นหนึ่งในทรินีเซปเต้ที่จะสามารถทำให้สร้างโลกใหม่ได้นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วตัวของเวลเด้ก็ยังถูกกล่าวถึงด้วยแหละครับว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ริเริ่มและคิดทฤษฎีในการสร้างอาวุธกล่องที่ได้กลายมาเป็นอาวุธหลักในยุคอนาคต ถึงแบบนั้นเองแล้ว ตัวของเวลเด้นั้นก็ยังได้มีบทบาทต่อไปในฐานะของตัวแปรสำคัญ ที่พวกสึนะนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบของเหล่าทารกที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้สามารถใช้พลังของแหวนได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ในส่วนภาคบททดสอบของเหล่าอันโกเบเลโนนั้นเวลเดเองจะได้เป็นผู้ทดสอบตัวของสึนะเหมือนกันแหละครับ ซึ่งในระหว่างการทดสอบนั่นเองเวลเดก็ได้มอบอาวุธกล่องรุ่น prototype ให้กับตัวของมามอน เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธอีกทีหนึ่งด้วย โดยตัวของมามอนนั้นก็ได้เอาไปทดลองในการทดสอบของเขา โดยหลังจากที่เขานั้นได้เก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว ตัวของเวลเดก็ได้พบว่าอาวุธกล่องของเขานั้นต้องการพลังงานไฟที่เข้มข้น และมีความบริสุทธิ์มากกว่านี้ รวมไปถึงแหวนวองโกเล่เองก็สามารถสร้างพลังงานไฟนี้ได้ขึ้นมาอย่างมหาศาล นั่นเลยทำให้เวลเด้นั้นตัดสินใจฝ่าฝืนพันธสัญญาของเหล่าอันโกเบเลโนเพื่อจะชิงแหวนของวองโกเล่มาจากพวกสึนะนั่นเองครับ โดยหลังจากจบการทดสอบของรีบอร์นไปได้ไม่นาน เวลเด้ก็ได้ทำการมาบุกที่เกาะที่พวกสึนะอยู่ พร้อมกับการจับตัวของอันโกเบเลโนไว้เป็นตัวประกัน ด้วยสารที่มีลักษณะคล้ายๆกับรังสีนอนโทรนีเซปเต้ ที่ตัวของเวลเด้นั้นค้นพบโดยบังเอิญมันก็ทำให้พวกอันโกบาเลโนคนอื่นๆนั้นขัดขืนไม่ได้นอกจากนั้นแล้วเองเวลเด้ก็ยังใช้อาวุธกล่องต้นฉบับของเขาออกมาต่อสู้กับพวกสึนะแถมยังดูดพลังงานไฟของพวกเขาไปเป็นจำนวนมากอีกด้วยเรียกได้ว่าแค่เวลเด้เพียงแค่คนเดียวก็สามารถจัดการพวกสึนะไปได้แบบง่ายๆกันเลยแหละครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วด้วยความมุ่งมั่นของพวกสึนะเองที่อยากจะปกป้องอนาคตของพวกเขาเอาไว้ให้ได้รวมไปถึงช่วยพวกรีบอร์นด้วยนั้นก็ทำให้พวกเขาสามารถฮึดสู้และทำการต่อกรกับเวลเด้จนสามารถทำลายเครื่องปล่อยละอองนอนทรินิเซปเต้ลงไปได้พี่เวลเด้เห็นท่าทางไม่ดีนะครับก็เลยทำการระเบิดพวกรีบอร์นทิ้งซะเฉยเลยนะครับแต่โชคดีแหละครับที่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาของมามอนที่ได้ทำการสร้างขึ้นทำให้พวกรีบอร์นนั้นก็ยังคงปลอดภัยดีนั่นเลยทำให้พวกเขานั้นร่วมมือร่วมใจกันจัดการแผนของเวลเด้ลงไปได้แถมยังสามารถตามหาตัวของเวลเด้จนไปพบกับฐานวิจัยลับของเขาอีกทีหนึ่งด้วยครับถึงแม้ว่าตัวการในตอนแรกจะเป็นเพียงหุ่นยนต์ของเวลเด้ก็ตามทีซึ่งเมื่อพวกสึนะนั้นมาถึงเวลเด้ก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วทั้งหมดมันคือการทดสอบสัญชาตญาณของพวกเขาโดยถ้าสามารถหาตัวจริงของเวลเด้เจอก็เท่ากับผ่านบททดสอบในครั้งนี้แล้วแถมการต่อสู้กับพวกสึนะเองก็ยังทำให้เขานั้นได้ข้อมูลเพื่อทำงานวิจัยอาวุธกล่องของเขาต่อไปได้แบบก้าวกระโดดอีกด้วยนั่นเลยทำให้พวกสึนะได้รับสัญลักษณ์การสืบทอดจากตัวของเวลเด้มาในที่สุดก่อนที่พวกสึนะนั้นจะได้กลับไปอนาคตเพื่อต่อสู้กับตัวหกบุปผาอะไรรวมไปถึงพวกเปียคุรันนั่นเองครับ
まあ私には関係ないことだ。
ซึ่งหลังจากนั้นบทบาทของเวลเด้ก็จะได้เงียบหายไปอีกครั้งก่อนที่เขานั้นจะได้มีบทบาทในภาคการทดสอบจากรุ่นที่หนึ่งโดยตัวของเวลเด้นั้นจะได้ถูกเรียกตัวมาโดยรีบอร์นเพื่อให้มาช่วยเหลือในการฝึกพวกสึนะในการเผชิญหน้ากับบททดสอบของพวกวองโกเล่รุ่นแรกซึ่งตัวของเวลเด้เองจะได้จับคู่กับเจ้าแรมโบ้ซะเฉยเลยนะครับแต่ตัวของเวลเด้เองก็ไม่ได้สนใจที่จะสอนเจ้าตัวของแรมโบ้อยู่แล้วเพราะเขานั้นสนใจในตัวพลังของแรมโบ้มากกว่าเพราะในช่วงก่อนหน้านี้แรมโบ้สามารถทนทานสายฟ้าจากจุกนมของเขาได้ด้วยทำให้เวลเด้นั้นอยากจะทดลองทดสอบตัวของแรมโบ้แทนครับโดยในระหว่างการทดสอบของแรมโบ้ตัวของเวลเด้เองก็แอบดัดแปลงรถของแรมโบ้และได้ทำการช็อตไฟฟ้าใส่ตัวแรมโบ้เรื่อยๆจนทำให้เขาได้รู้ถึงความสามารถพิเศษของแรมโบ้โดยมันนั้นอยู่ที่เขาของแรมโบ้นั่นเองครับนั่นเลยทำให้เวลเด้ตั้งใจจะเอาเขาของแรมโบ้มาให้ได้พี่แกก็เลยทำการส่งหุ่นยนต์ไปไล่ล่าตัวของแรมโบ้แต่มันนั้นก็ไม่สำเร็จซะทีเดียวครับเพราะพวกสึนานั้นได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้ตลอดทำให้สุดท้ายแล้วเวลเด้ก็ได้ออกมาจับตัวของแรมโบ้เอาไว้ด้วยตัวของเขาเองล่ะครับแต่ด้วยพลังสายฟ้าอันหนักหน่วงที่เขาของแรมโบ้ที่ได้เก็บเอาไว้มากๆนั้นมันก็ได้ทำการส่งกระแสไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปในหุ่นยนต์ของเวลเด้จนทำให้หุ่นของเขานั้นระเบิดไม่เป็นท่ากันเลยล่ะครับแต่นั่นมันก็ทำให้ตัวของแรมโบ้ได้ผ่านการทดสอบไปได้แบบงงๆกันอีกด้วยเลยกลายเป็นว่าตัวของเวลเด้ได้ทำหน้าที่เป็นครูพิเศษให้กับแรมโบ้ได้ประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย
心外だな。研究の邪魔をしているのは君たちじゃないか。
โดยหลังจากนั้นเวลเดก็จะปรากฏตัวออกมาอีกครั้งในช่วงศึกสุดท้ายของโลกอนาคตหลังจากที่พวกของอันโกเบเลโนนั้นได้คืนชีพจากพลังของยูนิและแกมมาโดยตัวของเวลเดนั้นได้อธิบายเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝีมือของเปียคุรันทั้งหมดนั้นจะได้หายไปจากทุกไทม์ไลน์ถึงแม้การอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์นั้นจะซับซ้อนแต่คำที่เวลเดนั้นเลือกใช้ให้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดก็คือคำว่าปาฏิหาริย์นั่นเองครับทำให้ในภายหลังพวกเขาก็จะได้ส่งพวกสึนะนั้นกลับไปยังอดีตอย่างปลอดภัยรวมถึงปิดผนึกมาเร่ลิงในยุคนี้และทำการมอบความทรงจำให้กับคนที่ได้ต่อสู้ในอนาคตอีกด้วยครับ
奇跡か何者かの意志が未だ適当なのだ。
แม้ว่าบทบาทของอันโกเบเลโนส่วนมากนั้นจะถูกกลืนหายไปบ้างแล้ว แต่ในภาคสุดท้ายอย่างภาคศึกคำสาปสายรุ้ง พวกเขานั้นจะได้กลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง รวมไปถึงตัวของเวลเด้เองอีกด้วย โดยเขานั้นก็จะได้ถูกเชคเกอร์เฟสผู้ที่ทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นทารกต้องสาปดึงความฝันของพวกเขาไปรวมกันเพื่อบอกถึงการต่อสู้ที่มีการปลดคำสาปเป็นเดิมพัน ถึงในตอนแรกนั้นเวลเด้จะไม่สนใจก็ตามที แต่เมื่อเชคเกอร์เฟสนั้นบอกว่าผู้ที่แพ้นั้นจะต้องตกอยู่ในร่างทารกตลอดไป ก็ทำให้เวลเด้และอันโกเบเลโนคนอื่นๆ ตัดสินใจเข้าร่วมศึกครั้งนี้ไปได้ในที่สุด โดยตัวของเวลเด้นั้นก็ได้เลือกตัวแทนในการต่อสู้ของพวกเขา เป็นพวกแก๊งโกคุโยแลนด์ซึ่งนำโดยตัวของโรคุโดมุคุโร่ซึ่งเขาเองก็ได้ตามมุคุโร่มาที่เมืองนามิโมริเพื่อทำการประกาศสงครามกับทีมของรีบอร์นที่นำโดยสึนะอีกด้วย ซึ่งในวันแรกนั้นคะแนนของทีมเวลเด้เองก็ได้นำสูงกว่าทุกทีมเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันนั้นก็เป็นเพราะว่าสิ่งประดิษฐ์ของเวลเด้ที่เขานั้นทำให้ภาพมายาของมุคุโร่นั้นเกิดขึ้นจริงได้ทำให้ทีมของเขานั้นเรียกได้ว่าแข็งแกร่งไร้เทียมทานกันสุดๆกันเลยล่ะครับ แต่ไม่นานนั้นหลังจากที่พวกวิดิเช่เข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ รวมไปถึงบุกมาทำร้ายพวกมุคุโร่ด้วยแล้วเวลเด้ที่มองว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ค่อยจะคุ้มค่าแล้วที่จะต่อสู้ต่อไป เพราะความอันตรายต่อชีวิตนั้นมีความเสี่ยงสูงมาก เขาเลยบอกให้มุคุโร่ว่าถ้าอยากจะถอนตัวก็สามารถทำได้ทุกเมื่อ แต่พี่มุคุโร่ของเราก็ใจสู้นี่สิครับ อีกทั้งยังมีเจตนาอื่นๆแอบแฝงอยู่ในการต่อสู้ครั้งนี้อีกด้วย เขาเลยเลือกที่จะต่อสู้ไปในฐานะทีมของเวลเดย์ซึ่งในช่วงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนั่นเอง พวกเขาก็ได้ร่วมมือกับสึนะในการต่อกรและหยุดยั้งแผนของพวกวินิเช่ โดยเวลเดย์ก็จะได้ร่วมมือกับอิริเอะโชอิจิและตัวของสปาน่าในการสร้างหุ่นยนต์รบต่างๆขึ้นมา อีกทั้งเวลเดย์ก็ยังใช้ร่างปลดคำสาปของเขาในการขับหุ่นกรีนมอสกาสุดยอดหุ่นรบที่พวกเขานั้นได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อต่อกรกับเจเกอร์แห่งวิดิเช่อีกด้วย แม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะได้ แต่มันนั้นก็เหมือนกับการปูทางให้พวกสึนะได้ไปจัดการและเอาชนะแผนของวิดิเช่ไปได้ในที่สุดครับ ซึ่งในตอนท้ายแล้วตัวของวิดิเช่และอันโกเบเลโนคนอื่นๆ ก็ได้ส่งมอบพลังงานไฟของพวกเขาใส่ในเครื่องดูแลพลังงานทรูนิเซเต้ทำให้พวกเขานั้นไม่จำเป็นจะต้องดูแลพลังงานเหล่านี้อีกต่อไป และทำให้เชคเกอร์เฟสทำการปลดปล่อยคำสาปอันโกเบเลโนให้กับพวกของเวลเด้ไปในที่สุด และนี่นั้นมันก็ถือได้ว่าเป็นอันจบบทบาทเรื่องราวทั้งหมดของทารกสุดอัจฉริยะนักวิทยาศาสตร์ที่ราวกับไอน์สไตน์กลับชาติมาเกิด อย่างตัวของเวลเด้กันแล้วล่ะครับ
だ。だが、それが。
เอาล่ะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของความสามารถของเวลเด้กันบ้าง ว่าเขานั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องขอบอกกันตามตรงแหละครับว่าทักษะในการต่อสู้ของเวลเด้เมื่อเทียบกับเหล่าอันโกเบเลโนคนอื่นๆแล้ว เขานั้นน่าจะเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ถึงแบบนั้นเองแล้ว ความสามารถของเขาก็ได้ถูกทดแทนด้วยความเฉลียวฉลาดที่นับได้ว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคเลยทีเดียวล่ะครับทำให้ส่วนมากแล้วกำลังรบของเขานั้นจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขานั้นสร้างขึ้นมาครับ โดยหลักๆ แล้วสิ่งประดิษฐ์ของเวลเด้ที่เรานั้นน่าจะพอรู้จักดีก็คือตัวของอาวุธกล่องในโลกอนาคตนั่นแหละครับ โดยตัวของเวลเด้ได้สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับนักวิทยาศาสตร์อีก สอง คนที่ได้ช่วยกันค้นคว้า ซึ่งมันนั้นก็มีหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธกล่องแบบสัตว์อาวุธกล่องที่ใช้พลังงานไฟในการเป็นเชื้อเพลิงจนกลายมาเป็นอาวุธหลักที่ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายในอนาคต หรือแม้แต่วัตถุอุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาจากต้นแบบของเวลเด้นั่นแหละครับ ส่วนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกที่เรานั้นจะได้เห็นในเนื้อเรื่องก็คือชุดล่องหนของเวลเด้ครับ โดยตัวของเขานั้นจะได้มอบมันให้กับนักฆ่าที่จะมาจัดการกับตัวของสึนะเข้า แต่ก็ใช่ว่ามันจะล่องหนไปหมดซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าเวลเด้นั้นตั้งโปรแกรมเอาไว้ว่า ถ้าใครที่มีอายุต่ำกว่าระดับที่กำหนด คนคนนั้นก็จะสามารถมองเห็นได้ครับ โดยรีบอร์นคาดไว้ว่าเขานั้นตั้งค่าไว้แบบนี้ เพราะว่าตัวของเขาเองก็กลัวที่จะโดนทรยศเข้า เลยทำให้เขาในร่างทารกนั้นมองเห็นไปด้วย นั่นเลยทำให้โกคุเดระที่โดนบาสุก้าทศวรรษเข้าไปนั้น สามารถมองเห็นเจ้าพวกนักฆ่าและช่วยเหลือสึนะเอาไว้ได้ทันครับ
ウェルデによろしくな。
อีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเอกของเวลเด้เลย มันก็คือถุงมือการสร้างภาพมายาให้กลายเป็นจริงครับ โดยเวลเด้นั้นจะได้สร้างมันขึ้นมาในช่วงศึกคำสาปแห่งสายรุ้งเพื่อมอบให้กับตัวแทนของเขาอย่างบุคุโร่นั่นเอง โดยถุงมือนี้มีความสามารถในการเปลี่ยนให้ภาพลวงตานั้น กลายเป็นของจริงอย่างสมบูรณ์กันเลยทีเดียว แต่ถึงแบบนั้นเองแล้ว สิ่งที่ถูกสร้างจากถุงมือนี้ก็จะค่อยๆ สลายไปเองตามกาลเวลา โดยมันนั้นจะสลายไปอย่างสมบูรณ์หลังจากที่ผ่านไปแล้วหนึ่งวันครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทีมของเวลเด้ได้เปรียบมากๆในการต่อสู้ จนกลายเป็นทีมผู้นำได้เลยล่ะครับ และสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเอกที่เขานั้นร่วมกับตัวของอิเรโชอิจิรวมไปถึงสปาน่าในการสร้างมันขึ้นมา เพื่อใช้ในการต่อกรกับตัวของวิดิเช่นั่นก็คือกรีนมอสกานั่นเอง โดยมันนั้นเป็นหุ่นยนต์ที่มีโมเดลคล้ายๆกับหุ่นมอสกาที่สปาน่าสร้างขึ้นในช่วงภาคโลกอนาคต แต่ที่ใช้คำว่ากรีนมอสกานั้นก็อาจจะสื่อถึงไฟธาตุอัศนีของตัวเวลเดโดยนอกจากจะมีพลังในการโจมตีที่มหาศาล รวมไปถึงมีอาวุธเหมือนกับหุ่นมอสกาปกติแล้ว มันนั้นก็ยังสามารถปล่อยลำแสงที่มีพลังงานไฟอัศนีความเข้มข้นสูงออกมาได้อีกด้วย อีกทั้งมันนั้นก็ยังมีความสามารถระเบิดพลังงานไฟธาตุนภาที่มีความรุนแรงมหาศาลออกมาได้ครับ ซึ่งพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ก็ต้องแลกกับการที่จะต้องใช้พลังงานไฟจำนวนมากในการเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งตัวของเวลเด้เองก็ถึงกับจำเป็นจะต้องใช้ร่างปลดคำสาปของเขาในการควบคุมมันเลยทีเดียวแหละครับ มันก็เลยทำให้เรานั้นพอรู้ได้ว่าพลังงานไฟของเวลเด้เองมันนั้นก็ใช่จะธรรมดาซะที่ไหน นอกจากนั้นแล้วตัวของเวลเด้ก็ยังมีท่าไม้ตายสุดทรงพลังของเขาอยู่ด้วยนะครับ โดยมันนั้นจะมีชื่อว่า Electrico Thunder ครับ มันนั้นจะทำให้ตัวของเวลเด้ทำการโพสท่าเหมือนกับตัวเอกในขบวนการเซนไต ก่อนที่เขานั้นจะทำการปล่อยสายฟ้าแรงสูงออกมาจากจุกนมใส่เป้าหมาย ซึ่งมันนั้นก็จะมีประสิทธิภาพที่รุนแรงมาก จนสามารถทำให้เป็นอัมพาตได้เลยล่ะครับ ถึงขนาดที่พวกอันโกบาลิโนเองก็ยังไม่สามารถขยับตัวได้เลย ซึ่งในเนื้อเรื่องนั้นก็มีเพียงแค่คนเดียวที่สามารถต้านทานพลังงานไฟของเขาได้ โดยคนคนนั้นก็คือคุณแรมโบ้นั่นเองครับ ซึ่งนี่นั้นมันก็นับได้ว่าเป็นความสามารถทั้งหมดทั้งมวลของตัวเวลเด้กันแล้วล่ะครับ
エレットリコサンダー。
ทีนี้เรามาดูในส่วนความสัมพันธ์ของตัวเวลเด้กับตัวละครอื่นๆภายในเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่า เรียกได้ว่าตัวของเวลเด้นั้นแทบจะไม่ได้สุงสิงกับใครเลยด้วยซ้ำด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเขานั้นมันสูงมากๆครับทำให้ตัวของเวลเด้มักจะหมกมุ่นอยู่กับงานวิจัยของเขาเป็นสัดส่วนใหญ่ ถึงขนาดที่พวกอันโกเบโนร่วมชะตากรรมเดียวกันกับพวกเขาเอง ตัวเวลเด้ ก็ยังคงจะไม่สนใจใยดีเลยด้วยซ้ำยิ่งถ้าพวกนั้นนั้นคิดจะขวางการทดลองของเขากันแล้วล่ะก็ตัวของเวลเด้ก็พร้อมที่จะเปิดศึกอย่างไม่ต้องคิดมากกันเลยด้วยซ้ำซึ่งก็น่าจะเป็นนิสัยเสียสำคัญที่แก้ไม่หายของพี่เวลเด้นี่แหละครับถึงแบบนั้นเองแล้วในส่วนของภาคศึกคำสาปสายรุ้งเราก็จะได้เห็นตัวของเวลเด้นั้นมีนิสัยที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยเรื่องความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นครับโดยในตอนที่พวกบุคุโร่ซึ่งเป็นตัวแทนของเขาถูกวิดิเช่บุกมาโจมตีตัวของเวลเด้ก็ได้แสดงถึงความเป็นห่วงและไม่อยากให้พวกโกคุโยนั้นบาดเจ็บไปมากกว่านี้ถึงขั้นที่เขานั้นบอกว่าให้พวกบุคุโร่สามารถถอนตัวออกจากการประลองไปได้เลยล่ะครับนั่นก็เท่ากับว่าเวลเด้นั้นยอมที่จะทิ้งโอกาสที่เขานั้นจะรอดพ้นจากคำสาปเพียงเพื่อให้พวกพ้องของเขานั้นปลอดภัยกันเลยล่ะครับถือได้ว่าตัวของเวลเด้นั้นก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นอยู่บ้างเหมือนกันนะซึ่งนอกนั้นแล้วตัวของเวลเด้ก็ไม่ได้มีใยดีอะไรกับใครคนอื่นเลยแม้แต่น้อยที่จะเห็นกันเหลื่อมๆนิดนึงก็จะเป็นตัวของแรมโบ้ที่ตัวของเวลเด้นั่นเองก็มีความสนใจไอ้เจ้าวัวตัวนี้อยู่ไม่น้อยเพราะว่าตัวของแรมโบ้สามารถทนกระแสไฟฟ้ารุนแรงสูงของเขาได้มันก็เลยทำให้ตัวของแรมโบ้กลายเป็นที่หมายปองของเวลเด้ไปในที่สุดครับ
そのためにはやはり必要か。
คราวนี้เรามาดูเรื่องน่ารู้ของเวลเด้ที่เพื่อนๆนั้นอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับอย่างแรกเลยคือชื่อของเวลเด้จริงๆแล้วมาจากภาษาอิตาลีที่แปลว่าสีเขียวโดยมันก็ตรงกับสีธาตุอัศนีและจุกนมของเวลเด้อีกด้วยครับข้อที่สองเวลเด้และเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ของเขาที่ช่วยกันสร้างอาวุธกล่องขึ้นมาได้ได้ขายวิทยาการนี้ให้กับพวกมาเฟียในราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆกันเลยทีเดียวเนื่องจากพวกเขานั้นจะต้องหาทุนต่อทุนในการเอามาทำงานวิจัยอื่นต่อไปข้อที่สามครับตัวของเวลเด้นั้นมีความสนใจในตัวของแรมโบ้มากๆซึ่งเขาเองก็ยังคงหาโอกาสที่จะขโมยตัวของแรมโบ้มาทดลองอยู่เรื่อยๆด้วยล่ะครับข้อที่สี่มีความเป็นไปได้ว่าแหวนสัตว์ที่พวกสึนะนั้นได้มาจากโลกอนาคตก็คือฝีมือของเวลเด้นี่แหละครับเพราะตัวของเขาเองเป็นคนที่สร้างอาวุธกล่องขึ้นมานั่นเลยทำให้ตัวของเวลเด้น่าจะรู้โครงสร้างในการสร้างอาวุธกล่องและแปลงมันรวมไปถึงสร้างมาเป็นแหวนสัตว์ที่มาจากอาวุธกล่องได้เหมือนกันนั่นเองครับโดยมันนั้นก็น่าจะเป็นความสนุกของเวลเด้นี่แหละครับที่ทำให้เขานั้นสามารถได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลานี่คือความหิวกระหายของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าเวลเด้ครับ
ボンゴレリング所持者の諸君、楽しんでもらえているかな。
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลรวมถึงบทบาททั้งหมดของสุดยอดทารกอัจฉริยะที่ไม่มีอันโกเบเลโนคนไหนเทียบได้อย่างตัวของเวลเด้กันแล้วล่ะครับเอาจริงๆแล้วตัวของเวลเด้นั้นเป็นตัวละครที่จะดีก็ดีไม่สุดจะร้ายก็ร้ายไม่สุดเหมือนกันทำเอาตามใจตามอารมณ์พี่แกได้ยากสุดๆกันเลยล่ะครับก็ตามภาษาพี่นักวิทยาศาสตร์อะเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีใครนะครับจะเข้าใจความคิดของพี่แกสักเท่าไหร่รวมไปถึงพวกอันโกเบเลโนเองถึงแบบนั้นเองแล้วสิ่งประดิษฐ์หลายๆอย่างของเขาก็ทำให้พวกสึนะนั้นมีกำลังรบที่มากขึ้นจนแข็งแกร่งได้อย่างแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวถือว่านี่นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่เป็น key หลักของเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับก่อนจะจากเราไปทางทีมของ Anidex จะขอฝากคำถามให้กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนั้นชอบสิ่งประดิษฐ์ไหนของเวลเด้มากที่สุดหรืออยากจะได้สิ่งประดิษฐ์ไหนถ้าเกิดเลือกมาได้เพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นยังไงคอมเมนต์บอกพวกเรากันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
君らの強さを超える回答などいくらでも導き出せる。
準備完了。